เดี๋ยวนั่งแงะกันพ่อขอพักหน่อย
เน็ตได้ยังเน็ตได้ยัง
ฮะ
เน็ตได้ยังอินเทอร์เน็ตได้ยัง
ได้แล้ว
โอ๊ยทำไม
วันไหนนะวันไหนนะ
ไอโฟ
พ่อเอาหายเลย วันที่เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะวันจันทร์เอ้ยไม่ใช่วันจันทร์สิ
ไม่
วันอังคารเมื่อวานเหรอ
เมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานได้เน็ต เขามาติดให้สายๆเลยอ่ะ ได้ดูฟูลเฮาส์เลยอะดีใจมากอ่ะ แบบกว่าจะหาสัญญาณอ่ะต้องลงไปหาล็อบบี้ขนาดล็อบบี้มีแต่เอ็ดเลยแบบโอ้ตายแล้วชีวิต ออกหนุนไปเคาะอยู่แถวน้ำพุหนุน เขาก็ว่าอีนี่เป็นไรวะ ไม่สัญญาณก็ไม่มี
แถวนั้นเป็นจุดอับ
จนโทรศัพท์จะตกลงไปจุ่มน้ำแล้วหนูอยู่ชั้นสูงใช่ไหม ยื่นออกไปอย่างเงี้ย
อย่าเพิ่งตก
ก็ไม่มีสัญญาณ
วันนี้ไม่ตกหรอกสกายนี้เลยเยอะยัง
หก
ได้เหรอ
ไม่ตก
หกหกยังไม่มา
ไม่สกายนี้ไงก็ไม่ตก
นอกจากโดนกระชากอ่ะ
เมตรอยู่เลยเสาไปไงเสาโทรศัพท์
ไปทั้งตัว
ไม่เขาบอกว่าอันอื่นก็ได้อยู่นะ เป็นแต่ของเราอ่ะเราเสียใจมากเลย เมื่อวานเข้าบริษัทไปเล่าให้พี่เขาฟังพี่เขาเสียใจกันใหญ่เลย ทำไมเป็นแต่ของบริษัทเราอ่ะบริษัทอื่นโทรได้แจ้วเลย อันอื่นไม่เป็นไรเลย
ไม่ใช่เอ็นมีปัญหาทั้งหมดทุกวันแน่
ไม่ใช่
เต็ม
ใช่ไม่มีปัญหา
ใช่เหรอเห็น
ไอคลิปนี้มัน
ในคลิปมันบ่นอยู่นะ
นั่นเลยไอคลิปไม่ใช่อะไรคนละคน
2-3วันแล้วนะที่
ไม่ใช่ที่คอนโดหนูอ่ะเฉพาะเครือข่ายพื้นที่ปัญหา
แต่ต้องย้ายคอนโดอีกปะ
ไม่ต้องย้ายหรอกซื้อ
ไม่มี Wi-Fi หนูไม่มี Wi-Fi หนูไม่ซีเรียสแล้ว